เดินกลับบ้านจากที่ทำงาน ขณะเดินผ่านสถานีตำรวจในพื้นที่ เธอสังเกตเห็นความโกลาหล ดูเหมือนว่านักโทษคนหนึ่งหลบหนีออกมาเมื่อไม่นานมานี้ ตำรวจมีรายชื่อผู้ต้องสงสัยสามคนที่อาจช่วยในการหลบหนี คนหนึ่งเป็นพนักงานส่งของที่ถือกล่อง อีกคนเป็นทนายความที่ถือกระเป๋าเอกสาร และคนที่สามเป็นหญิงชราที่ถือไม้เท้า โอลิเวียรู้ทันทีว่าใครเป็นคนช่วยนักโทษหลบหนี ใครกัน พนักงานส่งของเป็นคนช่วยนักโทษหลบหนี ดูสิ มีกุญแจมืออยู่ในกล่องที่เขาถืออยู่ โอลิเวียเดินต่อไป ไม่นานเธอก็มาอยู่ที่ร้านหนังสือ ในเวลานี้ของวัน มันควรจะปิดแล้ว แต่หญิงสาวเพิ่งสังเกตเห็นว่าประตูหลังอ้าอยู่นิดหน่อย จากนั้นเธอก็เห็นคนสามคนวิ่งหนีออกไป แล้ววิ่งไปตามถนนคนละสาย เธอเห็นวัยรุ่นที่สะพายเป้ ผู้หญิงที่ใส่รองเท้าส้นสูงและถือกาแฟ และนักวิ่งจ็อกกิ้งที่ใส่หูฟัง หนึ่งในนั้นบุกเข้าไปในร้านหนังสือไม่กี่นาทีที่แล้ว คนคนนั้นคือใครวัยรุ่นสะพายเป้ เห็นถุงพลาสติกที่มีชื่อหนังสืออยู่ไหม เธอคงหยิบมันจากในร้านก่อนจะวิ่งหนีไป มันเป็นอะไรที่เริ่มเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆ โอลิเวียตัดสินใจลัดเลาะเข้าไปในสวนสาธารณะที่มีแสงสลัวๆ ขณะที่เธอเดินไปตามทางเดินหลัก เธอสังเกตเห็นบางอย่างแปลกๆ มีรูปปั้นหลายอันอยู่ในจัตุรัสเล็กๆ แต่มีบางอย่างทำให้เธอหยุดเดิน เธอตระหนักได้ว่ารูปปั้นอันหนึ่งมีชีวิต คุณช่วยเธอหาหน่อยได้ไหมว่ารูปปั้นอันไหนเป็นมนุษย์ปลอมตัวมารูปปั้นนักรบ เหงื่อที่หยดลงมาเผยตัวตนของเขา เขาแค่โพสท่าเป็นรูปปั้นเท่านั้น ในสวนสาธารณะค่อนข้างมืด โอลิเวียจึงสะดุดล้มและหมดสติ เมื่อเธอฟื้นขึ้นมา เธอพบว่าตัวเองอยู่ในห้อง บนโต๊ะตรงกลางมีส่วนผสมเกลือ พริกไทย และกระดาษโน้ตอยู่ ถ้าจะออกจากห้องได้ก็ต่อเมื่อแยกเกลือและพริกไทยออกจากกันให้ได้ ลองดูว่าโอลิเวียมีอะไรอยู่บ้าง และหาคำตอบให้ได้ว่าเธอต้องทำยังไงโอลิเวียมีหวีพลาสติกอยู่ในกระเป๋า เธอสามารถหวีผมหลายรอบ แล้วนำหวีไปใกล้พริกไทยที่ถูกผสมกับเกลือ ด้วยวิธีนี้ พริกไทยทั้งหมดจะแยกตัวออกจากเกลือ และติดหวีที่เกิดไฟฟ้าสถิต น่าเสียดายที่ข้อความนั้นหลอกเธอ เธอพบว่าตัวเองอยู่ในห้องอื่น เพื่อออกจากห้องนั้น เธอต้องหยิบเหรียญออกมาจากจานแบนที่เต็มไปด้วยน้ำที่ท่วมเหรียญ แต่เธอห้ามจุ่มนิ้วลงไป โอลิเวียทำได้โดยไม่มีปัญหาใดๆ ทำไมกัน เธอหยิบแก้วขึ้นมาแล้ววางไม้ขีดไฟที่ติดไฟไว้ข้างใน หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็คว่ำแก้วลงบนจานข้างเหรียญ น้ำจะรวมตัวกันอยู่ใต้แก้ว และเธอก็หยิบเหรียญขึ้นมาได้อย่างง่ายดาย โชคดีที่คราวนี้โอลิเวียสามารถหนีออกมาได้จริงๆ แต่ค่ำวันนั้นก็ไม่จบลงอย่างสงบ เธอเห็นคนปล้นร้านขายเครื่องประดับ นักสืบมาถึงที่และกำลังสอบสวนพนักงานสามคน ได้แก่จอห์น ซาร่า และไมค์ จอห์นอ้างว่าเขาอยู่ในห้องเก็บของ ซาร่าบอกว่าลูกค้าคนหนึ่งมีปัญหาเกี่ยวกับบัตรเครดิตของเขา และเธอพยายามจะช่วยเหลือเขา ส่วนไมค์ยืนกรานว่าเขาอยู่ในออฟฟิศ โอลิเวียรู้ว่าใครกำลังโกหก แล้วคุณล่ะรู้หรือเปล่า ซาร่าโกหก คุณเห็นข้อความที่หน้าต่างไหม รับเงินสดเท่านั้น ร้านไม่รับบัตรเครดิต ดังนั้นซาร่าเป็นขโมย โอลิเวียจำได้ว่านมของเธอหมด จึงตัดสินใจแวะร้านขายของชำ หลังจากหยิบของที่ต้องการแล้ว เธอก็เดินไปที่แคชเชียร์เพื่อจ่ายเงิน พนักงานบอกเธอว่า ห้าจุดศูนย์ห้า ดอลลาร์ โอลิเวียจ่ายเงินแล้วออกไปนอกร้านและโทรแจ้งตำรวจทันที ทำไมกัน เครื่องคิดเงินโชว์ราคา สิบจุดหกศูนย์ ดอลลาร์ แต่แคชเชียร์กลับบอกว่า ห้าจุดศูนย์ห้า ดอลลาร์ ซึ่งดูเหมือนคำว่า เอส โอ เอส โอลิเวียได้ยินเสียงกรีดร้องใกล้บ้านของเธอ เธอรีบวิ่งไปที่นั่น และเห็นหญิงสาวคนหนึ่งร้องไห้ เธอกำลังคุยโทรศัพท์กับเพื่อน แล้วก็มีคนคว้าโทรศัพท์ของเธอไปและผลักเธอจนล้ม เมื่อเธอลุกขึ้น ไม่มีใครอยู่แถวนั้น แต่เธอเห็นประตูร้านกาแฟใกล้ๆกำลังปิด โอลิเวียและหญิงสาวเดินเข้าไปในร้านกาแฟและมองไปรอบๆ มีคนห้าคนอยู่ข้างใน ทั้งหมดดูมีฐานะ คุณรู้ไหมว่าใครเป็นขโมย ผู้ชายที่อยู่ใกล้เครื่องชงกาแฟ เครื่องดื่มของเขายังมีควันอยู่ แสดงว่าเขาเพิ่งซื้อมันมา เมื่อโอลิเวียกลับถึงบ้าน เธอรู้สึกไม่สบายใจ เธออยู่คนเดียว แต่ดูเหมือนมีบางอย่างไม่ปกติ ทันใดนั้นเธอก็รู้ว่ามีใครบางคนซ่อนตัวอยู่ในบ้านของเธอ เธอรู้ได้ยังไง คุณเห็นการเคลื่อนไหวในภาพสะท้อนของทีวีหรือเปล่า นั่นหมายความว่ามีคนกำลังซ่อนตัวอยู่ในห้อง อาจจะอยู่หลังโซฟา โชคดีที่โอลิเวียสังเกตเห็นและโทรแจ้งตำรวจทันเวลา หลังจากเหตุการณ์ที่น่ากังวลนี้ โอลิเวียได้ชวนเพื่อนสามคนมานอนค้างที่บ้านของเธอ พวกเขาดูหนัง กินป๊อปคอร์น และคุยกันจนดึก ในที่สุดพวกเขาก็เข้านอน แต่มีบางอย่างดึงความสนใจของโอลิเวียกลางดึกวันนั้น เธอรู้ว่ามีคนตื่นอยู่ คุณรู้ไหมว่าเพื่อนคนไหนของโอลิเวียที่ยังไม่หลับ เรนาต้าตื่นอยู่ เธอแกล้งทำเป็นหลับ แต่จริงๆแล้วเธอเล่นโทรศัพท์ แสงอ่อนๆจากหน้าจอและวิธีที่เธอถือโทรศัพท์ไว้ใต้ผ้าห่มเผยให้เห็นว่าเธอไม่ได้ปิดมัน ในตอนเช้า โอลิเวียกำลังจะกินเค้กชิ้นหนึ่งที่เธอเก็บไว้เป็นอาหารเช้า น่าเศร้าที่ใครบางคนกินเค้กของเธอไปแล้ว เพื่อนๆของเธอไม่มีใครยอมรับว่าทำอย่างนั้น ลองดูพวกเขาดีๆ และช่วยโอลิเวียหาคนที่แอบกินของหวานของเธอไปหน่อย มีช็อกโกแลตติดแขนเสื้อของไบรอัน เขาต้องกินเค้กของโอลิเวียแน่ๆ หญิงสาวเดินไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้อของให้ตัวเองอีกชิ้นหนึ่ง ขณะที่กำลังเดินเข้าไปในร้าน เธอได้ยินเสียงสัญญาณเตือนดังตอนที่หญิงสาวคนหนึ่งกำลังจะออกจากร้าน ยามหยุดเธอไว้และถามเธอว่ามีใบเสร็จหรือเปล่า ซึ่งเธอก็มี ยามจึงตรวจสอบใบเสร็จที่หญิงสาวซื้อของ ทุกอย่างดูปกติดี และยามกำลังจะปล่อยเธอไป แต่โอลิเวียกลับหยุดเธอไว้แทน ทำไมกัน วันที่บนใบเสร็จไม่ถูกต้อง ลองดูหน้าจอดิจิตอลบนผนังที่กำลังโชว์วันที่ปัจจุบันสิ หญิงสาวคนนั้นคงซื้อสินค้าทั้งหมดไปก่อนเมื่อวันก่อนแล้ว และกลับมาขโมยของชิ้นเดิมในวันถัดไป โอลิเวียอยากกินสลัดเป็นมื้อเที่ยง และกำลังเลือกหนึ่งในสามจานนี้ คุณช่วยเธอเลือกสลัดสดหน่อยได้ไหม สลัดทางด้านขวามีแมลงวันบินอยู่รอบๆ อี สลัดตรงกลางมีชีสที่ขึ้นรา แต่มันไม่ใช่ชีสแบบที่กินได้ มันเสียแล้ว ดังนั้นสลัดสดจึงมีแค่สลัดทางด้านซ้ายเท่านั้น ขณะกำลังเดินกลับบ้าน โอลิเวียตัดสินใจเดินผ่านสวนสาธารณะอีกครั้ง เธอเห็นเด็กน้อยสองคนอยู่ที่นั่น พวกเธอยืนอยู่ตรงที่โล่งที่มีผลเบอร์รี่มากมายขึ้นอยู่ที่นั่น เห็นได้ชัดว่าทั้งสองคนหิวเพราะพวกเธอกำลังจะกินผลเบอร์รี่ โอลิเวียตระหนักได้ว่าหนึ่งในพวกเธอตัดสินใจผิดพลาดครั้งใหญ่ เด็กน้อยคนไหนกำลังตกอยู่ในอันตราย เด็กน้อยทางขวามือกำลังจะกินผลเบอร์รี่ที่ทำให้นกตัวหนึ่งตาย เห็นไหม นั่นหมายความว่ามันอาจมีพิษต่อเธอด้วย ส่วนเด็กน้อยทางซ้ายมือ เธออาจจะไม่ตกอยู่ในอันตราย หลังจากห้ามเด็กน้อยทั้งสองและแบ่งอาหารให้พวกเธอ โอลิเวียก็เดินต่อไป ไม่นานเธอก็มาถึงริมฝั่งแม่น้ำและเห็นขวดแก้ววางอยู่ ขวดนั้นดูเก่า โอลิเวียต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการเปิดมัน เธอตกใจเมื่อเห็นยักษ์จินนี่โผล่ออกมาจากขวด เขาสัญญาว่าจะให้พรสามอย่างกับเธอ เงื่อนไขเดียวของเขาคือเธอห้ามขอพรให้ขอพรเพิ่มได้อีก โอลิเวียตกลง แต่ก็ยังขอพรเพิ่มได้อีก เธอทำได้ยังไง เธอเริ่มต้นด้วยการขอพรให้ยักษ์จินนี่อนุญาตให้เธอขอพรเพิ่มได้อีก